สวัสดีทุกคนเมื่อนี้ข้าพเจ้าจะมาสอนเกี่ยวกับการเบิงสเปกค,คอมว่าเฮาเบิงสเปกค,คอมแบบไดนก่อนอทุกท่านจะสั่งซื้อคอมนะเฮาต้องเบิงแบบไดนต้องซื้อคอมเป็นนะเฮาใดของดีหรือโ่อไดของดีมาเบิงคลิปนี้ท่านจะเข้าใจลึกกว่านั้น นะแล้วอาจารย์จะุูดว่าอ๋เอเขาซื้อคอมแบบนี้ต้องต้องใส่แบบนี้นะมาเบิ่งกันเลยวิธีการเบิ่งสเปกว่าเขาควรหรือบคุคคลตัดสินใจซื้อนะก่อนอื่นเขาก็ต้องมาคลิกขวาใส่ในรูปคอมนี้หรือว่ามันเขียนว่า t h i s p c นะเขาคลิกขวาคลิกขวาหลังจากนั้นเลื่อนลงมาสุดท้ายมันเขียนว่าภาษาอังกฤษปติหนะลังจากนั้นเขาคลิกซ้าย เราทามันประมวลขึ้นมาอันนี้นะอือเบาเนาะหัวข้อมันอือเบาก็คือเราต้องเบ่งจุดใดที่มันที่ต้องการเะเบิง่งอันนี้เป็นนมก็คืออันนี้เป็นซื่อของคนะอมพิวเตอร์เนาะมาเบ่งความตัวนี้ถ้าเอาซื้อรุ่น intel มันก็นจะมีเริ่มต้นก็คือ,อ คอมอ่าพออส่พอส่อไซนะว่าไงพอ่อไซอ่านับแต่คอไอาสาบขึ้นไปจนฮอดคอไอเก้าเนาะที่คอมสเปคดีอ่าสเปคดีอพอก Intel อ่าอินไซอินเทลอันพิเนียมนี่อันนั้นเป็นคอมพอใส่ไดแต่พิมพ์กระสานเขาใส่ไดแต่ทำอิดนะโดนไปประมาณ 4เดือนเรือนหนึ่งปีคันมือซอแห้งแล้วเนะาะฉะนั้นวิธีสั่งซื้อเขาก็ต้องเบิ้งสเปกโกลคอนมาเบิง่งคอไอห้าเอออันนี้เป็นคอไอ,อาหา,นะออา,ออานะคอ,ของขประจวบของข้ารนะาชการเป็นคอไอหาเนาะอสามสามอันนี้จะเป็นเลตเตอร์ขนใส่เนาะอ่าอาจจะใส่เกี่ยวกับการตัดต่อบอหรือว่าจะใส่การเหตุแบบคือของประจวบนะก็คืออัดวิดีโอตรงใสก่กอนละ์ฟกลาฟิกเนาะ มาเบิ้งขั้นต่ำเนะเาะอ่าฮะต้องควรซื้อก็คือมาเบิ้งข่อยห้าข่อยห้าหรือข่อยสามมาเบื้อง CPU CPU มันอย่างน้อยเฮาเวลาเขาสั่งซื้อฮนะอต้องเบิ้งอยู่ในแถวนี่กับแถวนี้อา่อานะกับแถวนี้อ่ามาเบิ้งว่าอา่าขั้นตัวนี้หนึ่งจุดห้าเรืองจุดหก นี่บุคคลสื่อนะ,อะเป็นยังบุคคลสื่ออ่า CPU นี่มันเหตุหนาทีความประมวลผลนะถ้าตัวนี้มันต่ำมายความาต้องอาศัยแลมนะมาอาศัยแลมและไม่มีนาทีอย่างแน่แลมก็ขึ้นไม่มีนาทีเหตุหนาทีความไวเท่านั้นอืหน้าที่ความไว นาที่คอมไว้ขั้นตัวนี้มันน้อยก็ตัวนี้ก็จะประมวลผลมันก็จะซาเนาะจะซาอย่างังตัวนี้ต่ำนะขั้นหนึ่งจุดอันนี้พอใครนะอันนี้สองจุดหกนะขั้นหนึ่งจุดหกนี่ตัวนี้อีต่ำขั้นอันแลมในสี่กิกนี่อันนี้ก็มันประมวลที่การเฮ็ดเวียกมันก็ดซาซาอยู่แล้ว มาส่งให้ตัวนี้ตัวนี้ก็ให้คำตอบกลับคืนมาให้แรมนะฉะนั้นคนตัดสินใจซื้อเข้ก็เบิ่งวนนึตัวนี้ต้อง2จุดขึ้นไปและแรมก็คือซีกิกขึ้นไปเนาะแต่ราคานี่มันขึ้นกับ CPU เด้อ CPU มันสูงสําใดราคามันจะสูงสันั้นแล้วก็แรมนี่อาจจะเสริมเอาตําัังก็ได้นะมาเบิ่งตัวนี้เอาสําคัญกว่าหน้าวิธีสั่งซื้อนะ ทานนะบเบรงคลิปนี้แล้วอาจจะเข้าใจว่าโอ้เัาต้องเบรงตัวนี้เนาะมาเบิงอ่าพวกนี้มีป <c oughs> <c oughs> ัญหานะเบอร์อันซิสเต็มหรือว่าปฏิบัติการระบบปฏิบัติการอันนี้60บิตนี่เขาจีลงแบบใด 3, bit. ก็ได้3 2บิตก็ได้60บิตก็ได้ปกตินี่จะให้ทุกท่านอ่าไปห้านให้เขาเลือกอ่าให้เขาลงให้60บิตเป็นยัง60 ลง60บิต60บิตนี้มันจะ,ะสซัพพอร์ตโปรแกรมหลายอย่างนะถ้าว่าหกเออถ้าว่าสามสบองบิตนี้มันจะบรอดซัพพอร์ตโปรแกรมหลายปานในบ่อซันซะเนาะวิธีการสั่งซื้อหรือวิธีการเบิ่งก็เพตนตัวนี้นะทาตัวใดบ่เข้าใจทามนะโอเคเข้าบใจ